กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูดีกว่าด้วยนะคะ
เฮ้ย นี่มันเข้ามาแล้วนี่ นี่คือที่ไหน เฮ้ย <laughs> เห็นมือเลย เห็นมือแต่ไกลเลย นี่คือลิลลี่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่เกมอะไรคะเนี่ย
ฮักกี้วอเก้
นี่เหรอคะตัวฮักกี้วอกกี้ตัวนี้เหรอคะ แล้วเราทำอะไรทำไมเขาตัวใหญ่อย่างเงี้ยคะ
ใช่แล้ว ก็เพราะว่าเขาชื่อฮักกี้วอเก้
เขาชื่อฮักกี้วอกกี้แล้วเขาให้
ป๊าป๊าเข้าไปเข้าไปป๊าเข้าไปดูลูเฟส
เขาให้อะไรมาคะเขาให้มือนี้อ๋อ
ป๊า ป๊าป๊าป๊าเข้าไปดูเฟส
ป้าจำได้แล้ว มือนี่ที่ยิงติดกำแพงได้ใช่ไหมคะ
แปะปิ้งแปะแปะฮักกี้ก็ได้
แปะฮักกี้ก็ได้โอ้โหมือ ลิลลี่อยู่ไหนป๊าป๊ามาแล้ว
ฮักกี้จะอะไรฮักกี้
ลิลลี่อยู่ไหนคะ ป๊าป๊าจะวิ่งตามไป
ฮักกี้คูบอดี้ ก็
อ๋อนี่เขาต้องหาทางลับเข้าไปใช่ไหมคะ
แม่ ป๊าป๊าคะได้เจอฮักกี้คูบอดี้
ฮุกกี้คูบอดีอยู่ไหนคะ
แล้วก็ฮักกี้แมวแล้วก็ฮักกี้ฮักกี้ศูนย์แล้วก็
อ่าแล้วเราแล้วเราควรจะไปเอาที่ไหนนี่ไงทางลับ
ฮะ เฟจี้เฟเฟเบล พี่ป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ย
ป๊าป๊าเดินเข้ามาในทางลับกับเขาก็
เฮ้ยฮักกี้แอมมอนอะ
ฮักกี้อมรรัตน์ด้วยเหรอคะ
ป๊าป๊าเหรอ
เขาวิ่งลงมาทางลัดป๊าป๊าเลยวิ่งมาทางลัดกับเขาด้วย
ป๊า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 คะรอลิลลี่ด้วยสิ
เอาป๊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 าวิ่งออกไปรอลิลลี่แล้วป๊าป๊าวิ่งออกไปรอลิลลี่
ป๊าป๊าเอาหนีถ้าป๊าป๊าไม่รอเลย
ป๊าป๊าวิ่งออกไปรอลิลลี่
กบ โอ้ทัน
ลิลลี่แย่แล้วป๊าป๊าหลงทาง
เออลิลลี่เราเราลงไปหา
ลงไปหาทางลัดนี่เหรอคะ
เอ้าเอ้า ป๊าป๊าคะเราอยู่คนละท่อกัน
ใช่ไหม
เออ
อยู่อยู่ท่อไหน
เออท่อด้วยกันป๊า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 เอ้าเจอเพื่อนแล้ว
ลิลลี่อยู่ท่อไหน ป๊าป๊ากำลังวิ่งขึ้นมาค่ะ
ป๊าป๊าคะป๊าป๊าจ๊ะ
นี่ป๊าป๊ามาโผล่ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยป๊าป๊ามีฮักกี้ผีนะระวัง
มีฮักกี้อยู่ข้างล่างค่ะทำไงดี
ถ้าพาว่านี่ไง ไอเอสป๊าป๊าคอยลิลลี่ก่อนนะ
ป๊าป๊าป๊ามารอ
เอาละ เอาละไอเอาละก็ก็ก็
ป๊าป๊ามารอดูอยู่ตรงทีวีค่ะ
เอาละชาลาชาลาชาลาลามันมีกับ
ป๊าป๊ามารอดูตรงทีวี
กามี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 แบกามีแบ
ลิลลี่ขึ้นมาอย่างคะ
กามีแบกามีแบกามีแบขึ้นมาแล้ว
ไหนคะ
เนี่ยไปแล้วไปทันป๊าป๊าแล้ว
เห็นแล้วเห็นเห็นลี่แล้ว แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ยเรามาตรงนี้
เฮ้ยคืออะไร
ลิลลี่รอป๊าไม่รู้เหมือนกันเขาวิ่งตามตามกันมาครับเพื่อนมาเต็มเลย เราเราต้องทำอะไร
เฮ้ยทำไมไม่ได้เจอเจอคิเบซี่เบซี่ด้วยเขาเลยเฮ้ย
นี่อยู่ตรงไหนนี่ตกอยู่ข้างล่างเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วด่านนี้เขาเขาต้องไปเก็บตรงไหนคะเนี่ย
นี่
ลิลลี่
ป๊าป๊าคะป๊าป๊าห้ามตกลงมา
ป๊า ป๊าป๊ากระโดดตามลงมาแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปได้เหรอคะ
เพราะว่าแม่จะมีฮักกี้ตามเรามา
จะมีฮักกี้ตามเรามาเหรอคะ
อีนี่ไปรอแล้วจ้าไม่ไปแล้วจ้านี่ไงเพื่อนตัว
อ่าป๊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 าวิ่งตามขึ้นไปแล้วป๊าป๊าวิ่งตามขึ้น
เพื่อนตัวเพื่อนตัวแตกไปหนึ่งคน
เพื่อนตัวแตกเลย
นี่ไงบอส
อันนี้อันนี้เราต้องให้ทำอะไรเขาให้ทำอะไรลิลลี่
เขาให้เอาชีวิตล่อเขาให้ไปล่าหาที่ให้เจอ
อ๋อไปแล้วนะฮักกี้ก็เอาเอาเอาฮักกี้เดินตามป๊าป๊ามาค่ะ
ไม่นั้น อาจารย์
วิ่งค่ะลิลลี่วิ่ง <laughs> ฮักกี้ขึ้นมาแล้ว
หายอะไรล่ะเฮ้ย
ฮักกี้ขึ้นมาแล้ว
ไม่อยู่แล้วจ้า
ฮักกี้ไปแล้ว
ฮักกี้ ฮักกี้อยู่ข้างล่างเฉย
ฮักกี้อยู่ข้างล่างนี่ค่ะ
ป๊าป๊าเราสามารถใช้ความสามารถกลายเป็นตัวไหนก็ได้ไง
อ๋อเหรอคะ อ่าแล้วเราจะไปเอาของได้ไงคะเนี่ย
ป๊าป๊าดูในอันดูในชมพูสิ ป๊าป๊าดูในชมพู
ชมพูคือนี้เหรอคะ
ใช่ แล้วก็เลื่อนด่าน
เลือกด่าน teleport
teleport ป๊าป๊าเลื่อนเห็นด่านหนึ่ง มันป๊าป๊าด่านเนี่ยด่านเนี่ยด่านนี้ ป๊าป๊าด่านนี้
เอาไหนคะโอเค
เขาป๊าป๊าโหดพร้อมกันนะ
วัน
ดี
สองที อ้าวป้าอยู่กับลี่แล้วแล้วด่านนี้ให้ทำอะไรคะ
สวนล่างกันเลยโอ้ดูใส่แว่น
ด่านนี้ให้ทำอะไรคะ
เฮ้ยป๊าป๊าดูนะป๊าป๊าขอเช็คก่อนมันมาทางเดิมกันไหม มาทาง
รอป้าด้วยรอป้าด้วยโอ้โคมไฟเต็มเลยค่ะ
มาทางเดิม เรียกว่าหนูไม่ติดใส่หน้าแล้วพี่เพื่อนเข้ามาด้วย
มีเพื่อนเข้ามาด้วย
โอ้ my god
เพื่อนหน้าแก่มากเลย
ทำไมอ่ะเพื่อนเพื่อนไม่
อ่า
เดี๋ยวเพื่อนเสียใจ
อืมไม่เสียใจเหรอคะอ๋อ
พูดแบบนี้แม่พอแล้วเพื่อนเสียใจ
อ้าวแล้วตอนนี้เราจะไปเอาของที่ไหนคะเอาลี่หายไปไหนแล้ว
แล้วก็ ดูเลยอันนั้นเร็ว
อยู่ในอันไหน
ดอกไม้และสีไม้สีแดงเนี่ย
หลังไม้สีแดงเดี๋ยวนี้วิ่งกลับเข้าไปเหรอคะ
ป๊าป๊าแม่แล้ว ป๊าป๊าคะ
จ๋า
หนูตอนนี้หนู ดูดิ
เจอไหมเจออะไรไหม
มาเร็ว มาเร็วลูจ้า
เอ้ยทำไมลิลลี่มีตัวนี้ด้วยคะ โอ้น่ากลัวอะไรตัวนี้ ทำไมลิลลี่มีตัวนี้ด้วยอ่ะ
ก็ลิลลี่ไปขายหน้ามาเจอตัวนี้
อ๋อแล้วป๊าป๊าจะได้บ้างยังไงคะ
ป๊าป๊าดูเค้กก่อนที่จะมี
ต้องผ่าน quest ก่อนใช่ไหมคะ
เนี่ยหนูมีฮักกี้แต่หนูสามารถ
อื
ไปเก็บฮักกี้ตัวอื่นก็ได้
ม แล้วป๊าป๊าป๊าจะไปเก็บยังไงคะ
เอ้ยหนูห้อยตูนแบบเนี้ย
ป๊า
ตาซาอุ้ย
ป๊า โอ้นี่เหรอเดินทะลุกำแพงนี่เหรอคะ เดินทะลุนี่ไปไหนคะโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยตาย
เฮ้ยเราไปไหนกันเนี่ย
คืออะไรอ่ะ โอ๊ยลิลลี่ตัวแตก
ทำไมเรา เออทำไมเราทะลุมาตรงนี้
ลิลลี่ต้องออกเกมเพราะว่าลิลลี่ตัวนี้ตัวนี้เกินหนูต้องออกเกมเพราะนี่มันเจ้าเทล
เจ้าเทลคือใครคะ
เจ้าเทลมันจะต้องเอาถ่ายหน้าไปจะออกเกมเพราะว่ามันด่านนี้ต้องใช้มนุษย์เท่าเดียว
อ๋อ
แต่เนี้ยคุณเคยมากนี่เมื่อกี้นี่ไม่ทันสังเกตมันเลย
เหรอคะ อ๋อเหรอคะโอ้ยเย่แล้วเย่แล้ว
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ก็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 
อ๋อนี่เหรอคะนี่เลยนะ นี่เหรอครับความลับ
ใช่เลย
นี่เหรอครับความลับเขาให้ทำอะไรคะ เขาให้เขาให้เดินข้ามไปฝั่งนู้น
ป๊าป๊าคะป๊าป๊าไปที่จุดเกิดก่อนรอลิลลี่ด้วย
เขาให้เดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เฮ้ย
ป๊าป๊ารอลิลลี่ด้วยสิไม่เห็นเลยไม่เห็นรอลิลลี่เลย
ไอ้ลิลลี่รอด้วย เฮ้ย เอ้าทำไมเราโผล่ตรงนี้อ้วน
แล้ว กดชมพูไม่งั้นลิลลี่จะโกรธนะ
กดชมพูไปไหนคะ
กดชมพูไปหาลิลลี่
กดชมพู teleport
แล้วก็ไปที่จุดเกิดกด กด
teleport teleport แล้วไปไหนคะ
ไปหาที่นี่ค่ะ
นี่ตรงไหน
เล่ๆตัวจกเกิดกดจกเกิด
จุดเกิด teleport
teleport
เฮ้ยโอ้โหทำไมป๊ามาอยู่ข้างบนสูงขนาดนี้คะ
อืม
อ้าว
ป๊าอยู่บนนั่นเหรอ
จ้า
ป๊าป๊าลงมาได้ไงลงมาได้ก่อน
ป๊าจะลงไปยังไงคะ
อ้าวป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊า
ป๊าลงไปไม่ได้อ้วน อ้าวป๊าเดิน
ให้เจ้าสูเด็กแกมันเนี่ย
ป๊าเดินขึ้นมาข้างบนเฉยเลยค่ะ นี่ป๊าป๊าเจอฐานลับอะไรไม่รู้ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยอันนั้นมันหมายเลขนี่นา
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขที่กดไปเลย เรากดเร็วเลยป๊าป๊าจะเจอความลับ หมายเลขตัวนั้น
เจอความลับด้วย ต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปข้างบนน่ะเหรอคะ ป๊าขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ป๊าป๊าเข้ามาแล้วค่ะ
อุ้ยตีไม่ตัวแตกเนี่ย
อ๋อ
ตีไม่มันมีมันมีตีไม่ตัวแตกอ่ะ
ได้รางวัลด้วย ลิลลี่ไปอยู่ตรงไหนแล้วแล้วป๊าป๊าจะไปหาลิลลี่ยังไงเนี่ย
เนี่ยมันตัว เฮ้ยลิลลี่โดนมัน
โอ้โหป๊าป๊าตกมาแล้วป๊าป๊าหนักแล้วป๊าป๊าตัวแตกแล้ว โอเคค่ะกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเล่เราไปหาป๊าป๊า จะ teleport ไปหาป๊าป๊า
แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนกันคะเนี่ย
แล้วถ้าใช่เราอยู่ด้วยกัน นี่
เราจะเราจะไปด่านไหนที่มีด่านไหนที่แบบเริ่มแบบง่ายๆบ้างมั้ยป๊าป๊าจะได้ลองเลย มีด่านไหนที่แบบลองแบบง่ายๆไหมป๊าป๊าลอง
นี่ก็น่าสุดแล้วนะ
ง่ายสุดด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วเราเจอกันแล้ว
มามาป๊าพาพาป๊าไปด่านง่ายสุดสิคะ
มานี่ตามเรียมานะ
ไปเลยค่ะ
มาเลย teleport กัน
teleport ไปที่ไหนดีคะ
teleport ไปที่ไฟไปที่ท่อน้ำท่อน้ำไทยแล
ท่อน้ำ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำไทย
มันคืออะไรคะท่อน้ำ
ไม่รู้
มันเป็นรูปยังไง
มันจะเป็นรูปอย่างไปเข้าไปฮักกี้ฮักกี้ก่อน
ฮักกี้ฮักกี้คือตัวนี้เหรอคะ
ฮักกี้วักกี้
ฮักกี้วักกี้ป๊ามาแล้ว แล้วเข้าไปตรงไหนคะ
ตามลิลลี่มา
ตามลิลลี่ไป
ไปทางนี้
ไปทางไหนคะ
ถ้าเป็นฮักกี้ถ้าเป็นเจ้าฮักกี้เจ้าแมวแล้วก็ลิลลี่รู้ตามเข้ามาในท่อนี้
เมื่อกี้ทำไมมันมีคำว่า interact คะ
เข้าไปท่อป๊าเข้ามาในท่อ เข้ามาเข้ามาในท่ออืม
ลิลลี่ลิลลี่ทำไม in interact คืออะไรคะ
ถ้าคนจะใช้มือกด ป๊าป๊าเข้าเลยนะเร็วเข้าในท่อเร็วโมโหนะถ้าป๊าไม่เข้าเลยจะไปหาจะโดนใช้
มามามาแล้ว ป๊าเข้ามาในท่อแล้วค่ะ
หูขันหูนั่น
มีใครอยู่เข้ามาด้วยข้างในด้วยค่ะ ลิลลี่เดินเข้าไปยัง
จะเข้าไปแล้ว
ป๊าป๊าเดินตามมาแล้ว
อ้าว มีหูแมวอยู่ตรงนี้ป้าป้าเข้าไปเลยน้ำป้าป้าลงไปเลยน้ำแล้วก็แล้วก็ก็ลงไปด้วย
ไหนหูแมว เอาก้นลงไปด้วย
เอาอันนี้ลงไปด้วย
เอาตัวลงไปด้วย
แล้วก็เอาไปป้าป้าไปติหูอันนั้นแล้วเข้าไปแล้วก็
อ่ะมาเจอลี่ค่ะ
คือบอกแต่แรกแล้วมันเป็นความลับ
มันเป็นความลับเหรอคะ
ของเจ้าแมวตัวนั้นน่ะชื่อว่าตุนเพียร
อ๋อ อันนี้โอ้มันมีห้องแห่งความลับเหรอคะ
ใช่แล้วเราต้องเอาทาหน้าไป
ต้องเอาหน้าทากำแพงไปอย่างนี้เหรอคะ โอ้โหลูกวันจริงปะเนี่ย
ถ่ายหน้าถึงจะเจอฮักฮักกิ้งเจ้าแมว
ต้องถ่ายหน้าด้วย ถ่ายหน้าไปรัวๆผิดผิดมุมหรือเปล่านี่ผิดมุมหรือเปล่า
เอาลืม
เออต้องทางไหนต้องด้านไหนอะ
เออตอนสงสัยต้องเป็นตอนตอนไปหาเพื่อนก่อน
ไถจนหน้ายับไปหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปเพื่อนรู้เพื่อนรู้
เพื่อนอยู่ไหน
เนี่ยเพื่อนอยู่ในหัวแบนโตะ
ไหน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 
เฮ้ยบ้าบ้าเรามาผิดทาง ตอนนี้ตามหัวเบโตะมา
ป้าจะเจอลี่ได้ไงเนี่ย
เนี่ยนี่ตามหัวเบโตะมา
เออครับเราอ่าเนี่ยป้าเจอแล้วเนี่ยป้าเจอหัวเป็นโตแล้ว
ไม่ใช่หัวอันนั้นมันหัว เนี่ย
หัวเป็นโตหลายคนเหรอคะ
ใช่เขาเขาบอกว่านั่นน่ะ
หัว หัวเป็นโตจะพาป้าไปไหนไม่รู้เลย
เอาหัวเบโตะหัวเบโตะสีขาวจะพาลิลี่ไปไหนเนี่ยเอาเขาบอกว่าไปทางนี้เหรอ
เอานี่นะ
เอา
นี่ เจอลี่แล้ว <laughs> นี่ไปตามเขาเหรอคะ
ป๊าป๊าเรียกตามหัวเบนโตะคนนี้เลย
นี่ไงกลายเป็นหัวคนนี้เลยอ๋อนี่นะเขาเข้าได้แล้วนี่เอาไม่ได้ไม่ใช่ เขาไปทางนู้น
ต้องตามเขาไป
ต้องหาตามกำแพงนี่แหละค่ะ
เขาไปเอาเขาจะเอ็นฉันเอ่ย เขาบอกว่านั่นไงอ่ะ
ไม่มีค่ะเขาไม่ได้บอกว่ายังไงค่ะ
เขา นี่แหละเขาบอกว่าถ่ายหน้า
ไถหน้าอีกแล้วค่ะ
ตามนี่มา แล้วก็ถ่ายหน้าไปอีกนิดนึง เนี่ยเขาได้ดูจัด
อ๋อไปแล้ว
ให้ถ่ายหน้า
ป้าออกไปแล้วป้าเบื่อน้ำเหม็นแล้ว ป้าเบื่อน้ำเหม็นแล้วเดี๋ยวป้าค่อยมาดีกว่าเดี๋ยวป้าค่อยเข้ามาดีกว่า
เพื่อน เพื่อนเลย โอ้โหเพื่อนมากันเต็มเลย นี่เพื่อนตามที่นี่มากันครบเลย
อืม เขาคิดว่าลิลลี่รู้ทางอะสิคะ
ใช่แล้วตาม
ลิลลี่ลิลลี่ไถหน้าโชว์เลยที่ไถหน้าโชว์ ไถหน้าโชว์เขาคิดว่าลิลลี่รู้ทาง นี่ไถหน้าโชว์ไปเลย
เอาเจอเอาทำไมเอาทำไมเกิดกับที่เดินอ่ะ
เจอแล้วเหรอคะ
ไปเลยไม่ได้เจอเนี่ยสงสัยไปทางนี้ไหม
ไปทางไหนเอาหน้าถ่ายไปทั่วแล้วนะคะเนี่ย
ตามนี้นี่มา ก็ไปทางนี้สิแหละ
ถ่าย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  พังแล้วค่ะเอ้ยป๊าป๊าเจอแล้วป๊าเข้ามาได้แล้ว
นี่บอกแล้วมันคือความรักของการ์ตูนแคท
อ๋อมันคือความลับเหรอคะเข้าไปเอาในนี้เหรอคะ นี่ไปยังเขาคือตัวอะไรเนี่ยเห็นเขายืนอยู่คนเดียว
มันคือตามตูแคท
การ์ตูนแคท เข้าไปเอาแล้วจะได้อะไรคะ
มานี่เรียนรู้เรียนรู้จะแปลร่างโชว์เลย เดี๋ยวจะแปลแล้วแล้วออกไป
ทำไงคะ
teleport ก่อน
ต้องเอ็นตรงเทศก่อน
teleport แล้วก็
teleport ไปไหนคะ
teleport ไป teleport ไป
หน้าบ้าน
ไปที่ห้อง ไปที่
ป้าป้ามาแล้ว
จ๊ะเอ๋ใครอยาก
อ่ะทำไงอ่ะ
ใครอยากกอดการ์ตูนแคทบ้างเนี่ย
<laughs> อยากกอดการ์ตูนแคทเอาเพื่อเอามาโชว์นี่เหรออ้วน
ใช่แล้ว
แล้วป้าป้าจะแปลงร่างบ้างทำไง
ก็ก็ไปถ่ายหน้าไปสิไม่เชื่อเลยเลย นี่ไงกระโดดก็ได้สวยงามเห็นไหมที่มีหาง
สวยงามด้วยโอ้โหอ้วน
มีหางสวย
หางสวยกว่าใคร
เมียควรควรเลย
ขวนด้วยการ์ตูนแคท
ควรควรควรให้เหมือน
โอเคสำหรับวันนี้เราได้การ์ตูนแคทมาแล้วบ๊ายบาย
บาย
บายจบครับค่ะ
มาที่ป๊าป๊าอยากเพิ่งออกเกมนะนี่จะบอกเลยให้ว่ามันมีหลายรถ มันมีหลายป๊าป๊าตามนี้
อ๋อเดี๋ยวค่อยตามมาใหม่ป๊าป๊าไปก่อน
ป๊าป๊าอย่าเพิ่ง
มาไปแล้วบ๊ายบาย
ป๊าป๊าอย่าเพิ่งไปป๊าป๊าอย่าเพิ่งไปเห็นไหมมันมีหลายไอ้
อ๋อต้องหาครบให้หมดใช่ไหมคะเอาไว้รอบหน้า ไว้รอบหน้าป๊าป๊าเอ็นหลังก่อนบ๊ายบายจบ
อืม นี่